สวัสดีค่ะนักเรียน อ่าจากสัปดาห์ที่แล้วนะลูกที่เราทดลองเกี่ยวกับสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุนะลูก อ่าก็เอาอุปกรณ์มาทดลองมีพวกฟองฟองน้ำผ้าขนหนูถุงมือยางพวกนี้ลูก อ่าสรุปก็คือเราสามารถสรุปได้ว่า วัสดุแต่ละชนิดเนี่ยจะมีสมบัติการดูดซับน้ำแตกต่างกัน วัสดุบางชนิดสามารถดูดซับน้ำได้ดีเลย อย่างเช่นฟองน้ำผ้ากระดาษตรงเนี้ย ส่วนวัสดุที่ไม่สามารถซึมซับน้ำได้ก็ได้แก่ลวดไม้ถุงพลาสติก อ่าจากการทดลองเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะคะในชั่วโมงนี้ อ่ะดูที่ตอบกันได้หรือเปล่า อ่ะคำถามข้อที่หนึ่งกระดาษผ้าและพลาสติก วัสดุทั้งสามชนิด มีสมบัติการดูดซับน้ำเหมือนกันหรือไม่อย่างไรลูก อะ กระดาษผ้าและพลาสติก มีสมบัติการดูดซับน้ำเหมือนกันหรือไม่ เหมือนกันไหมคะ อ่ะการดูดซับน้ำจะไม่เหมือนกัน ก็คือ กระดาษกับผ้า จะมีสมบัติในการดูดซับน้ำ ส่วนพลาสติก พลาสติกนี่จะมี จะไม่มีสมบัติในการดูดซับน้ำก็คือพลาสติกจะดูดซับน้ำไม่ได้นะคะ อ่ะต่อไปข้อที่สอง ถ้าเราใช้ผ้าที่มีความหนาแตกต่างกัน จะมีผลต่อความสามารถในการดูดซับน้ำหรือไม่เพราะอะไร อ่ะ เนื้อผ้า เอาผ้าเนื้อหนาๆกับผ้าบางๆ ไปเช็ดน้ำไปซับน้ำอ่ะนักเรียนคิดว่าการดูดซับน้ำความสามารถในการดูดซับน้ำเนี่ยจะเหมือนกันหรือไม่ลูก อ่านี่จะไม่เหมือนกันนะ มีผลต่อการดูดซับน้ำจะไม่เหมือนกันก็คือมีผลต่อการดูดซับน้ำก็คือ ผ้าที่มีความหนาเนี่ยจะดูดซึมซับน้ำได้ดีกว่าผ้าที่มี ความหนาน้อยกว่า ก็คือผ้าบางๆอ่ะต่อไปข้อที่สาม ถ้านักเรียนทำน้ำหกบนโต๊ะ นักเรียนจะเลือกใช้สิ่งใดในการเช็ดน้ำ ระหว่างผ้าเช็ดมือกับกระดาษทิชชู่ เพราะอะไร อ่ะหนูลองคิดสิหนูจะ ทำโอ้ยบังเอิญเอาแก้วน้ำวางบนโต๊ะปุ๊บมือไป ทำให้แก้วน้ำล้มน้ำเต็มโต๊ะเลยอ่ะหนูจะใช้อะไรเช็ดน้ำ ให้โต๊ะมันแห้ง อ่า ใช้อะไรดีลูก อ่า ใช้ต้องใช้ผ้านะลูก ใช้ผ้าเช็ดมือเช็ด เพราะว่าผ้าเช็ดมือเนี่ยจะดูดซับน้ำได้ดีกว่า ก็คือจะดูดซับน้ำได้ในปริมาณเยอะ ส่วนกระดาษทิชชู่เนี่ยจะดูดซับน้ำได้น้อยได้น้อย อ่ะ จะตอบได้ไหมเนาะ เอาครูตอบให้แล้วกันนะ อันนี้ก็ถามว่าผ้ากระดาษผ้าถุงพลาสติกมีสมบัติการดูดซับน้ำเหมือนกันหรือไม่ อันนี้เราก็ตอบว่าไม่เหมือนกันก่อน กระดาษ อุ้ย กระดาษและผ้า ดูดซับน้ำ อ่ะ ไม่ได้เหมือนกัน คือกระดาษและผ้าเนี่ยมีสมบัติการดูดซับน้ำ ส่วนพลาสติกดูดซับน้ำไม่ได้หรอก เอาต่อไปข้อที่สอง มีผลต่อการดูดซับน้ำ มีผลต่อความสามารถการดูดซับน้ำหรือไม่ มีผล อืม โอเค เสร็จลูก สามข้อ อ่ะ แล้วก็ ครูสอนต่ออีกนิดนึง การใช้ประโยชน์จากสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุเนี่ย เราสามารถเอาสมบัติการดูดซับน้ำของผ้า มาทำเป็นผ้าเช็ดตัว อ่ะ ทุกคนต้องมีนะลูกผ้าเช็ดตัว เวลาเราอาบน้ำมาออกจากห้องน้ำใหม่ๆเงี้ยจะมีหยดน้ำเกาะอยู่ตามตัวเรา เราก็เช็ดตัวให้มันแห้ง ผ้าเช็ดตัวก็มีไว้เพื่อใช้เช็ดบริเวณที่เปียกในให้แห้งนะ แล้วก็เอาสมบัติการดูดซับน้ำของกระดาษ ที่เราทดลองไป มาทำกระดาษทิชชู่ อ่าเพื่อเช็ดสิ่งต่างๆที่เปียกน้ำให้แห้ง อันนี้กระดาษทิชชู่เนี่ยสามารถเช็ดน้ำในปริมาณน้อยๆนะไม่ไม่มาก ถ้ามากเราต้องใช้ผ้า ถ้า หยดน้ำหยดลงไปน้อยๆก็ใช้กระดาษทิชชู่ก็ได้ กระดาษทิชชู่ใช้แล้วมันจะเปลืองนะลูก ผ้าเนี่ยเราสามารถ นำไปซักแล้วก็ตากให้แห้งแล้วกลับมาใช้ใหม่ได้ เพราะฉะนั้น ให้ใช้ผ้าอย่าใช้กระดาษ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าใช้กระดาษทิชชู่มันสิ้นเปลือง อ่ะต่อไปนำสมบัติการไม่ดูดซับน้ำของพลาสติกเนี่ยมาทำเป็นเสื้อกันฝนแล้วก็ร่ม อ่าทำเป็นเสื้อกันฝนเพื่ออะไร เรามีเสื้อกันฝนเวลาฝนตก แล้วก็มีร่มกลาง เพื่อไม่ให้ร่างกายของเรานี่เปียก แล้วก็เสื้อผ้าเปียกกระเป๋าหนังสือเปียกอะไรเงี้ยลูก กันฝนได้ เพราะว่าพลาสติกเนี่ยไม่มีสมบัติการดูดซับน้ำกันน้ำได้ อ่าอีกอย่างหนึ่งเราเอามาทำหมวกอาบน้ำมีไหมเคยเห็นไหมคุณแม่ก็จะใส่เวลาอาบน้ำลูกเพื่ออะไรเพื่อป้องกันไม่ให้ผมเนี่ยเปียกน้ำ อันนี้เราก็คือ การใช้ประโยชน์จากสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุ อ่ะมีอยู่สี่ข้อ อ่าวันนี้คุณครูสอนได้แค่นี้ แล้วก็หมดชั่วโมงนะลูก อ่าสั่งใบงาน เพราะยังไม่ได้ทำเลย ของปสองเนี่ยตั้งแต่ใบงานที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สามใบนะลูก วันนี้ทำใบงานสามใบ ใบงานที่สิบเก้า ใบงานที่ยี่สิบ แล้วก็ใบงานที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ อ่าง่ายๆ นักเรียนลองอ่านดูแล้วก็ทำได้ แค่ขีดเครื่องหมายถูก บางข้อขีดเครื่องหมายถูก บางข้อก็เติมวัสดุที่ใช้ทำอะไรอย่างเงี้ย ไม่ยาก ง่ายนิดเดียว ถ้าใครทำเสร็จแล้ว ให้หนูโพสต์ส่งมาในอัลบั้มวิชาวิทยาศาสตร์นะลูก ทั้งในสมุดแล้วก็ในใบงานนะ ให้คุณแม่ส่งงานโพสต์งานมาให้คุณครูด้วยอ่ะวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ